สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยจะมาแชร์ Hotel Room Tour นะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่หน่อยพักที่กรุงเทพมหานคร สอง คืนนะคะ นั่นก็คือโรงแรม Avani Riverside Bangkok นะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมในเครือของอนันตราริเวอร์ไซด์ Bangkok นะคะ โรงแรมนี้ก็ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ
ค่ะ
ตามชมกันเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ สำหรับห้องพักที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นห้อง Avani River View Room นะคะ ซึ่งก็สามารถนั่งชมวิวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างชัดเจนนะคะ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกบาร์เลยนะคะ มีน้ำ มีน้ำให้แชมพูบอดี้โลชั่นตามสไตล์โรงแรมทั่วไปนะคะ
ส่วนตรงนี้ก็จะมีผ้าขนหนูไว้ให้นะคะ ในส่วนของห้องน้ำก็จะแยกเป็น shower แล้วก็ toilet ให้นะคะ แบ่งเป็นสองห้องนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตู้นะคะ เตารีดพร้อม รองเท้า
ค่ะ ในส่วนของมุมที่อยู่ติดกับทีวีก็จะมีกาต้มน้ำแล้วก็แก้วกาแฟกาแฟไว้ให้คอยบริการเรานะคะ
นี่ก็เป็นทีวีนะคะ วิน่าพักมากเลยค่ะ มันก็จะมีเก้าอี้หนึ่งตัวแล้วก็โต๊ะนะคะ นั่งชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ ตรงนี้ก็เป็น rooftop bar นะคะทุกคน อยู่ชั้นที่ ยี่สิบหก นะคะ วันนี้บรรยากาศฝนตกนะคะ ณ เวลาหกโมงนะคะ ส่วนตรงนู้นก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ